เคล็ดลับการฝึกแบมือใครทำไม่ได้ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันในเรื่องของการฝึกมือนั่นเองนะครับซึ่งการฝึกมือในคลิปเนี่ยคือการฝึกแบมือหรือว่าการเหยียดนิ้วนั่นแหละขอเท้าความจากคลิปที่แล้วนิดนึงคลิปที่แล้วที่เราสอนการฝึกมือขั้นต้นนั่นก็คือการฝึกแบ่งเป็น2อย่างการเคลื่อนไหวของช่วงแขนนะครับกับการฝึกกำมือนะครับอันนี้คือการเคลื่อนไหวพื้นฐานที่ควรจะทำให้ได้ก่อนหลังจากนี้เนี่ย step ที่3ที่เราจะฝึกกันคือการฝึกแบมือเนาะหลายคนน่าจะเคยเจอปัญหาว่าพยายามฝึกแบมือออกแรงแบมือแต่ว่ายิ่งกำยิ่งเกร็งหนักนะครับหรือเกร็งมืออยู่แล้วเนี่ยแบมือไม่ออกเลยกำได้อย่างเดียวค้างไว้อยู่ในท่ากำจะแบมือไม่ออกสักทีนะครับเดี๋ยววันนี้แหละจะมาสอนเคล็ดลับเลยหรือว่าเป็น trick เนี่ยแหละสำหรับการฝึกว่าทำยังไงที่จะแบมือได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าไปลองกันดูผมเชื่อว่าต้องแบมือกันได้แน่นอนขอเวลาสั้นๆในการทำความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้งานของมือนิดนึงเนาะเวลาเราจะแบมือนะครับเราก็ต้องเริ่มจากการหยิบของก่อนแล้วค่อยปล่อยนะครับการแบมือจะเกิดหลังจากการกำมือนะเพราะฉะนั้นลำดับการทำงานของกล้ามเนื้อเนี่ยจะเกิดขึ้น3ขั้นตอนด้วยกันขั้นตอนที่1คือกล้ามเนื้อในฝ่ามือที่จะต้องหดตัวเพื่อให้เกิดการกำมือหรือหยิบของขั้นตอนที่2กล้ามเนื้อในฝ่ามือจะต้องผ่อนคลายหรือว่ากำให้เบาลงแล้วค่อยไปสู่ขั้นตอนที่3คือกล้ามเนื้อกระดกข้อมือกล้ามเนื้อแบมือเริ่มทำงานการทำงานจะเรียงลำดับเป็น3ขั้นตอนแบบนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นสำหรับคนที่ฝึกแบมือนะครับก็คือหลังจากที่เราเกร็งกำมือขั้นตอนที่1แล้วเนี่ยเราจะไปฝึกขั้นตอนที่3เลยคือการแบมือกางมืออย่างเดียวนะครับโดยที่ขาดขั้นตอนการผ่อนคลายขั้นตอนที่2นั่นเองสำหรับคนปกตินะครับที่เรากำมือและแบมือได้ทันทีเนี่ยระบบการทำงานของสมองและระบบการสั่งการของเราเนี่ยทำงานได้รวดเร็วกล้ามเนื้อข้างในทำงานกล้ามเนื้อข้างในผ่อนคลายกล้ามเนื้อด้านหลังทำงานแบมืออันนี้คือคนปกติสำหรับคนไข้ที่มีปัญหาที่เป็นสโตรกนะครับแล้วก็การสั่งการช้าลงหรือมืออ่อนแรงเนี่ยการทำงานจะช้าลงไปเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นการที่เราสั่งให้กำมือแล้วมาแบมือในทันทีเนี่ยอาจจะยากจนเกินไปเราก็เลยต้องฝึกช้าๆทีละ step ครับหลังจากที่เราให้คำสั่งแล้วเนี่ยถ้าเกิดคนไข้ของเรานะครับกำมือแล้วปล่อยมือไม่ได้ยัง relax หรือผ่อนคลายกันไม่ได้เนาะเราก็จะมีเทคนิคพิเศษสักนิดนึงนะครับก็คือคนช่วยเนาะจะต้องช่วยพากระดกข้อมือลงสักหน่อยค่อยๆพากระดกข้อมือลงนะครับร่วมกับให้คำสั่งนะให้คนไข้ผ่อนมือปล่อยมือสบายๆนะครับการทำลักษณะนี้เนี่ยจะช่วยให้การผ่อนคลายมือเกิดง่ายขึ้นแต่เราจะใช้กันก็ต่อเมื่อคนไข้ปล่อยมือเองไม่ได้จริงๆแล้วก็ถ้าหากคนไข้ ยิ่งให้คำสั่งยิ่งให้ผ่อนคลายยิ่งเกร็งยิ่งกำหนักขึ้นเนี่ยต้องบอกว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงวิธีการให้คำสั่งเนาะหรือเปลี่ยนคำที่บอกว่าให้ผ่อนคลายถ้าเกิดยิ่งทำยิ่งเกร็งยิ่งกำเนี่ยผมแนะนำว่าจะต้องพักก่อนสักเดี๋ยวละหรือว่าปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ของที่อยู่ในมือหรือปรับเปลี่ยนคำสั่งนะถ้ายิ่งกำเนี่ยแปลว่ามาไม่ถูกทางฝึกไม่ถูกทางต้องปรับวิธีการฝึกใหม่นะครับเพราะฉะนั้นในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาสอนเรื่องการฝึกผ่อนคลายมือนะครับถ้าเราผ่อนคลายมือได้เมื่อไหร่นั่นแหละถึงเวลาที่เราจะต้องเริ่มฝึกแบมือแล้ว สำหรับการฝึกแบมือนะครับเราจำเป็นที่จะต้องมีอุปกรณ์สักหน่อยนึงนะอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับได้แก่ขวดน้ำหรือว่าขวดอะไรก็ได้พื้นผิวเรียบนะครับไม่ต้องใส่น้ำข้างในนะหรือว่าจะมีน้ำหน่อยก็ไม่เป็นไรหรือว่าเป็นลูกบอลนะครับลูกบอลขนาดไซส์ประมาณ1กำมือนี่แหละถ้าลูกเล็กไปก็จะฝึกยากหน่อยนะเอาลูกประมาณปานกลางลักษณะประมาณนี้ก่อนที่จะมาฝึกผ่อนคลายมือเนี่ยต้องกำมือให้ได้ก่อนนะครับบางคนกำมือไม่ได้ยังไม่ต้องฝึกผ่อนคลายมือนะสิ่งที่เราต้องทำนะครับคือหลังจากที่เรากำมือแล้วเนี่ยถ้าเราผ่อนคลายมือได้เนี่ยของที่เราถืออยู่จะลื่นหรือจะหลุดออกจากมือนั้นเวลาการฝึกครับเริ่มจากเอาลูกบอลใส่มือและให้คนไข้กำมือกำไม่ต้องหนักนะกำเบาๆพอโดยที่ให้ลูกบอลติดอยู่ที่มือหลังจากนั้นครับให้คำสั่งคนไข้ว่าค่อยๆผ่อนคลายนะหรือว่าออกแรงให้น้อยที่สุดแค่บอกให้ผ่อนคลายไม่ต้องสั่งให้เหยียดนะผมบอกก่อนนะไม่ต้องสั่งให้เหยียดมือเลยปล่อยมือสบายสิ่งที่จะเกิดขึ้นครับหลังจากนั้นคือลูกบอลจะหลุดออกจากมือไปเองลักษณะประมาณนี้นะ ถือไว้นะถือไว้ก่อนนะครับถือไว้ก่อนนะถือไว้ก่อนนะค่อยๆปล่อยบอลลงมาผ่อนคลายปล่อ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 ยสบายเลยปล่อยสบายเลยผ่อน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 โอเคตอนแรกอาจจะยังทำไม่ได้นะครับแล้วเราจะไปออกแรงเกร็งหรือพยายามออกแรงซึ่งอันนั้นไม่ถูกต้องนะเราต้องลองผ่อนคลายและปล่อยสบายๆถ้าใครยังทำไม่ได้ผมแนะนำว่าลองแบบนี้ก่อนใช้มือข้างปกตินะจับลูกบอลไว้แล้วผ่อนคลายมือข้างปกติแบบไม่ออกแรงเลยเราจะเห็นว่าการออกแรงจะเป็นยังไงอันนี้คือตัวอย่างที่เราจะฝึกและรับรู้ความรู้สึกของตัวเองได้นะครับจับมือในบอลข้างปกติแล้วผ่อนคลาย ลูกบอลจะหลุดออกไปจากมือเองแล้วมือก็จะไม่ได้ออกแรงเราต้องทำแบบนี้ให้เกิดขึ้นในข้างอ่อนแรงนะครับลองกันใหม่กำมือนะครับเอาลูกบอลใส่มือแล้วก็ออกแรงกำมือไว้เบาๆไม่ต้องหนักมากนะครับหลังจากนั้นเราจะค่อยๆผ่อนคลายผ่อนคลายแล้วบอกตัวเองว่าปล่อยมือไม่ต้องออกแรงเลยทำมือให้สบายที่สุดผ่อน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 จนลูกบอลไหลออกจากมือเองนะลูกบอลเนี่ยถ้าเกิดว่าพื้นผิวเป็นยางเนี่ยอาจจะมีความหนึบหรือว่าไหลออกจากมือยากนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าเวลาฝึกเนี่ยอาจจะมีการใส่แป้งเบาๆนะที่จะมีเพิ่มความลื่นนิดนึงหรือว่าเราใช้เป็นขวดน้ำนะครับถ้าเป็นขวดน้ำเนี่ยใส่แป้งเบาๆก็ได้นะครับมันจะได้มีความลื่นนิดนึงแล้วหลังจากกำเสร็จเราบอกตัวเองให้ผ่อนคลายมือผ่อนคลายมือออกแรงให้เบา แล้วก็ไม่ต้องออกแรง แล้วขวดน้ำจะลื่นออกจากมือไปเอง หลังจากที่เราผ่อนคลายและไม่เกร็งมือเนี่ยมือเราจะอยู่ในท่าแบบนี้เลย คือเป็นงอนิดนึง แต่ว่าไม่ได้มีการทำงานของกล้ามเนื้อนะครับ ถ้าอยู่ในลักษณะนี้ได้แปลว่าเราผ่อนคลายมือเริ่มเป็นแล้วทำแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆ10 ครั้ง 20 ครั้ง 30 ครั้ง ถ้าทุกครั้งเริ่มผ่อนคลายมือได้ แล้วทำได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น การสั่งการไม่ใช้เวลานาน ระยะเวลาของการผ่อนคลายเร็วขึ้นเร็วขึ้น เนี่ยแหละครับแปลว่าเราพร้อมที่จะฝึกออกกำลังกายกล้ามเนื้อแบมือแล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ การฝึกผ่อนคลายมือเพื่อนำไปสู่การแบมือในอนาคตนะ ใครยังทำไม่ได้ ใครยังจิกเกร็งใครยังกำไม่ปล่อยนะ ลองเอาคลิปนี้แล้วไปฝึกกันนะครับ ก่อนฝึกคลิปนี้ต้องกำมือให้ได้ก่อน ถ้าเกิดฝึกแล้วมีปัญหายังไง มีคำถามพิมพ์คอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้ไว้ได้เลย ถ้ามีใครสงสัยอะไรเพิ่มเติม ทักมาสอบถามกันนะครับสำหรับวันนี้ReBRAINลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้เนาะยังไงก็ฝากช่อง ReBRAIN กายภาพบำบัดด้วยนะคะ เราจะลงคลิปทุกๆวันเสาร์ตอน 10 โมงเช้านะคะ ใครที่รู้สึกว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์นะคะปังฝากกดติดตามแล้วก็ส่งต่อไปให้พี่ๆคนอื่นๆด้วยนะคะ หรือว่าใครที่มีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย ฝากไว้ด้วยนะคะ
สำหรับผมและทีมงานที่จะมาให้ความรู้นะครับ พวกเราเป็นคลินิกกายภาพบำบัดนะครับที่มีความชำนาญในเรื่องการดูแลคนไข้หลอดเลือดสมอง มีการบริการที่จะไปรักษาฟื้นฟูถึงที่บ้านเลยนะครับ ปัจจุบันก็ดูแลคนไข้ตั้งแต่กรุงเทพนนทบุรีปทุมธานี นครปฐมสมุทรปราการนะครับ แล้วก็พื้นที่ปริมณฑลอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องโรคหลอดเลือดสมอง อยู่ในพื้นที่บริเวณนี้เราสามารถไปดูแลได้ ถ้ายังไงฝากทีมReBRAINกายภาพบำบัดกันไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ